เซนครับ Official
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมท่าแพ ถึงตกปลาจริงๆได้แต่กล้วย
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยนางเงือก what
ไม่ใช่นางเงือก
เฮ้ยคุณเป็นใครครับเนี่ย
เออไม่รู้อะคือแบบว่าไม่รู้มันมาอยู่ที่ได้ยังไงเนี่ยโอ้โอ้
โอ้โห โอ้โหทุกคนครับใครก็ไม่รู้ครับผมไม่ได้ว่ายน้ำเลยเมื่อกี้เดินกลางอากาศเลยโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนี่ผมไซโคแล้วก็พี่ปาลาเฟียด้วยครับนี่ก็อยู่กับคลิปเอาชีวิตรอดเกม Raft กันอีกแล้วนี่นะครับ part 2นี่ครับสวัสดีครับพี่ปา
สวัสดีค่ะ
ก็หลายคนนะผมก็เรียกร้องกันมากเลยนะครับว่าพี่แซมครับเล่นกับพี่ปาแต่ครับเพราะว่าคลิปมันเงียบเกินไปนะครับโอเคได้เลยครับผมจะได้ไม่เหงานี่นะครับพี่ปานะผมนะเดี๋ยวพี่จะมอบหน้าที่ให้น้องก่อนเลยแล้วกันนะครับก็หลายคนเนี่ยขอมาเยอะมากครับพี่ครับทำ EP 2หน่อยได้เลยครับที่ผมบอกไปนี่นะครับผมจะบอกว่าผมจะทำการทำเป็นวันเว้นวันนี่ครับสำหรับเอาชีวิตรอดเนาะพี่ปาไหนพี่ปาตกได้หินใช่ไหมตอนแรกไหน
ใช่
อ๋อนี่ไง stone เนี่ยผมนะโอเคครบ8นั่นแล้วเราไปทำเตาเผาแล้วกันนะครับโอเคนะผมก็สวัสดีหมายถึงว่าสวัสดีสำหรับซีซั่น EP 2นี่นะครับนะก็เราได้ลูกมือแบบว่าในการตกปลาแล้วนะครับก็คือพี่ปานี่นะครับผมได้ทำการฟาร์มไปค่อนข้างแบบว่าไม่ค่อยเยอะนะทุกคนก่อนอาจจะได้ทำการได้เม็ด seed มันได้ตั้ง12 อันเลยนะถือว่าเยอะนะครับเดี๋ยวโอ้ตกใจนึกว่าทำหินหล่นแต่ว่าดีว่ามันลอยน้ำอยู่โอเคมาเราทำเป็นเตาเผานี่นะครับหินเนี่ยได้ยากมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีหลายคนนะครับบอกว่าพี่ครับพี่สามารถทำเอาสาหร่ายเนี่ยไปทำเครื่องอะไรนะเครื่องเขาเรียกเครื่องอะไรป่ะเครื่องย่อยไหมมาทำเป็นดินได้ด้วย
โห
ใช่แล้วเครื่องย่อยเป็นเครื่องย่อยสลายแต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการฟาร์มดินมันเหมือนกันนี่นะครับตกปลาเนาะตกปลาในการทำดินผมต้องการขวานนะทุกคนเดี๋ยวผมทำขวานก่อนนะครับเราต้องขวานเหล็กเลยดีไหมหรือว่าทำอย่างอื่นดีถ้าเป็นขวานธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับขวานไม้เนาะโอเคพี่
ใช่แบบเอาขวานคนจนก่อนแล้วค่อยอัพ
ใช่ ขวานคนจนต้องทนหน่อยเนาะพี่นี้ไม่มีเงินทองเลยอะ
ทีนี้อะทำอะไรอะ
EP นี้เหรอครับผมก็จะEP นี้ quest ของเรานี่นะครับก็คือเราจะทำการสร้างบ้านให้เราบ้านหลังหนึ่งนี่นะครับแต่ว่าทำบ้านธรรมดาก่อนหลังหนึ่งนี่ครับแล้วก็ทำการไป ทำเครื่องผลิตเตาเผาอะไรบาบานานานี่ครับเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าพี่ครับทำเครื่องนู้นหน่อยทำเครื่องนี้หน่อยนี่นะได้เลยนะครับเขาบอกว่ามันมีเครื่องที่สามารถทำอันนี้ได้ด้วยนะบ่าเครื่องที่สามารถทำเอาหินเนี่ยไปทำอะไรนะเอาหินไปทำเข้าเอาหินเนี่ยไปเข้าเครื่องเพื่อทำ obsidian แล้วไป Nether นะครับแต่ผมยังไม่รู้ครับว่าไป Nether เนี่ยไปทำไมใช่แล้วแต่
ใช่เหรอ
Nether เนี่ย
แบบเวอร์ชันใหม่เนาะไม่ค่อยรู้อะไรมาก
ใช่แล้ว Nether ใช่แล้วผมไม่ค่อยรู้ใหม่ครับผมนะผมถามว่า Nether เนี่ยมันไปทำไมผมสำหรับเวอร์ชันนี้หรือว่ามันมี quest หรืออะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะโอเคเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะเพราะว่าเพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะสำหรับเวอร์ชันใหม่เนาะมีหลายคนบอกมาเลยนะครับว่าพี่ครับพี่นี่ไม่ได้เห็นกล่องในน้ำเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะมีหลายคนบอกว่าพี่ไม่เห็นกล่องในน้ำพี่ตาถั่วได้เลยเดี๋ยวผมจะลองไปดูอ่ะพี่ปาฟังหน่อยอันนี้ไปคอยตัดต้นไม้หน่อยว่างๆตกปลาตัดต้นไม้หน่อยเนี่ยเอาต้นไม้ออกให้หมดก่อน
ได้ ได้ได้
เอาก็โอเคต้นไม้ออกให้หมดก่อนเดี๋ยวพี่มาปูดินฮะเดี๋ยวพี่ลงไปเอาของกันทุกคนครับผมได้ยาวันนี้ได้ผมจะตกปลามามันคือยาดำน้ำเองนะครับโอเคเรากินก่อนแล้วกันไป ตกไปผมไม่รู้ว่ากินคุ้มหรือเปล่าแต่กินก่อนนะครับโอเคเราดำน้ำไปมันจะช่วยให้เราดำน้ำนานทำให้เราดำน้ำนานขึ้น3
เออ
นาทีนี่นะครับพี่ปาก็มีคนบอกนะครับว่าแว่นเนี่ยความสามารถของมันก็คือทำให้เรามองเห็นชัดขึ้นนะครับแล้วก็หายใจน้ำนานขึ้นด้วยเขาบอกนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
นะ โอ้
สำหรับข้อมูลเนาะแต่แว่นเนี่ยผมมีอันเดียวครับผมตอนแรกคลิปไปแรกผมว่าผมมี2อันนะแต่หายไปไหนไม่รู้อันหนึ่งนะโอเคครับเราดำปะการังโอ้ยเดี๋ยวเจอซอมบี้โอ้ซอมบี้ทะเล เดี๋
พี่สู้ๆพี่สู้ๆ
ยวข้ามก่อนมันจะ drop ตีสูตรปะใช่ไหมหรือว่าต้องเป็น
ใช่ใช่มันมีโอกาสมันมีโอกาส
จริงเหรอพี่อยากได้ตีศูนย์เดี๋ยวเอาสาหร่ายไปด้วยเอาสาหร่ายไปทำที่เผานะครับนี่ได้แล้วไม่
ใช่ใช่
drop อะไรไหม
ไม่รู้โชคก็ได้ตีศูนย์เด้อ
พี่ได้แต่เนื้อซอมบี้อ่ะโชคร้ายใช่ไหมเนี่ย
<chuckles> โชคร้าย
โอเคนะครับเราได้ลูกมือในการตกปลาแล้วครับผมพี่ปาฝากตกปลาด้วยกันเดี๋ยวพี่ดำน้ำหากล่องก่อนนี่ไงทุกคนครับผมเจอแล้วปลาหมึกติดด้วยตัวหนึ่งนะครับโอเคผมเจอแล้วครับที่นี่เองที่เขาบอกว่าจะมีกล่องข้างๆใช่ปะนี่ไงผมเจอแล้ว โอ้ยเบ็ดดีด้วยนี่ครับที่ผมบอกพี่มีคนบอกว่าพี่ครับมันได้เบ็ดดีมากเลยนะครับใช่แล้วผมจำได้อ่านคอมเมนต์อยู่นะครับนี่ไงขอบคุณทุกคนแล้วครับสำหรับบอกข้อมูลนะครับเป็นเบ็ด มี luck โชคดีสำหรับตกปลานี่ครับแล้วก็ breaking แล้ว LURE อ่ะใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันลองดูกันหรือว่าต้องทำสมุด mending ก่อน URE ลูลูลูเอ้ยไม่ใช่ครับทุกคนผมเข้าใจผิดหมายถึงแบบว่าผู้ผิด
LUR
mending ต่างหากที่มันซ่อมตัวเองครับผมไม่ใช่อันนี้
ใช่
หมายถึงที่ผมอยากได้อะหมายถึงอยากได้ mending ครับผมอ่ะปาไป LURE นี่มันคืออะไรอ่ะ3เนี่ยมันคืออะไรครับผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมลองตกปลาดูดิมันเห็นมันจะได้ของดีเฮ้ยเดี๋ยวตกไวมากของจริงหรือของปลอมได้ดิน4อันนี่มันดีแล้วเนี่ยลองตกไปด้วยเฮ้ยเดี๋ยวตกไวมากไอ้ปลาไม่ได้หอยเชลล์ด้วยมันอ่านว่าอะไรอะ Nautilus shell คืออะไรเอ่ยคือเชลทะเลเหรอเดี๋ยวผมตกไวมากอะปลาดูดิ
หอย
พี่ตกเอาเลยดูดิมันไวมากอะดูดิโคตรเร็วอะเดี๋ยวปลาพี่เบรก unbreaking ไปแล้วนะดูดิมันตกไวมากทุกคนครับ ผมจะได้สมุด mending มากเลยอะไปทำเบ้งๆอะดูดิตกโคตรไวอะทุกคนฟาร์มมันนะผมทีเนี้ยจะทรายมาทรายเนี่ยไปเผาเป็นกระจกทำสร้างบ้านได้นะครับโอเคเราตกปลาสักแป๊บนึงแล้วกันไหนเอ้ยเอาตกช้าแล้วเอาอยากให้ฝนตกมากเลยถ้าฝนตกมันตกปลาได้ดีขึ้นเลยนะชึบนี่ได้ไม้ไผ่เดี๋ยวเราปลูกไม้ไผ่ด้วยปลาตัดให้หมดเลยนะอย่าให้มันเหลือนะข้างบนเนี่ยอยากได้อะเดี๋ยวผมต้องทำมันก่อนทุกคนทำเป็นอะไรนะ เอ้ยได้ถังน้ำด้วยโอเคครับผมถังน้ำเก็บไว้ถ้าผมได้ลาวามันจะดีมากเลยนะผมจะทำที่ขุดอัตโนมัติมากเลยครับลาวามีสิทธิ์ได้ไหมครับทุกคนถ้าตกปลาเรามีสิทธิ์ได้ไหมอย่าทำที่ขุดอัตโนมัติไปถึงไอ้นั่นน่ะที่ขุดหินอัตโนมัติอ่ะนี่ไงทุกคนผมได้แล้วครับผมใช่เครื่องนี้ปะที่ทุกคนบอกกันผมไปดูใน YouTube มานะฮะแบบว่าไม่ใช่ YouTube ดิดู Google นะครับวิธี craft นะโอเคใช่เครื่องนี้ปะน่าใช่นะครับลองดูกันแล้วก็เอาอันนี้ใส่ปุ๋ยไปใช่ปะใส่นี่ไปเครื่องหมักเดี๋ยวนะสาลายอยู่ไหนสาลายอยู่นี่ใช่จริงด้วยแต่ผมต้องไปขุดสาลายก่อนโอเคถ้าผมไปปั๊มสาลายก่อนแล้วนะครับนี่โอเคเราขุดไปเลยกันเนาะเดี๋ยวมันก็น่าจะลอยขึ้นทะเลอยู่แล้วครับเอ้ยเดี๋ยวนี่ยากันน้ำผมหมดแล้วเนี่ยไวมากเลย3นาทีนะฮะแต่ผมว่าผมอีกคนนึงผมจะเก็บไว้นะเผื่อเราตกยังไม่ได้นะเพราะมันตกยากค่อนข้างยากเหมือนกันนะเนี่ยยากันน้ำนะครับผมเอาไว้ทำอะไรดีเอาไว้สำรวจแล้วกันนะ guardian นะครับ3นาทีเนาะไปสำรวจกับพี่ปาหน่อยว่าต้องหาสัก2ขวดนะครับพี่ปารู้บอก EP แรกพี่เหงามากพี่อยู่คนเดียวทำการ ไอ้พวกกองโจรที่บุกบ้านพี่นะครับทุกคนไม่เชื่อลองกลับไปดูได้นะครับคลิปก่อนนะคลิปแรกนะครับผมนี่โดนกองโจรบุกบ้าน EP แรกเลยนะครับเกินไปนะครับ และหลายคนก็บอกว่าพี่ครับไอ้สัญลักษณ์ที่มันขึ้นขวามือเวลาพี่ฆ่ามันก็คือมันจะกลับมาฆ่าเราใช่ไหมทุกคนเวลาสมมติถ้าเราไปบ้าน NPC อะไรเงี้ยความชั่วร้ายนะครับมันจะกลับมาฆ่าเราได้ด้วยแต่ตอนนั้นพอพี่ตายปุ๊บมันก็หายไปเลยนะไม่รู้เพราะอะไรนะครับพี่ฆ่าตายปุ๊บมันหายไปเลยนะครับตอนคืนนี่ผมว่าโอ้โหนางเงือกแล้วก็มีผีด้วยนะผมผีทะเลเขาเรียกซอมบี้เลยนะซอมบี้ทะเลปะเดี๋ยวผมต้องเอาเนี่ยไปหมักก่อนทุกคนผมจะทำเป็นเกาะดินนี่นะครับพี่ทำสองฝั่งนะฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งที่เราสร้างบ้านนะครับและฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งที่เราต้องปลูกต้นไม้นะนี่ฝั่งเนี่ยพี่ขอปลูกก่อนชึบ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 ต้องรอปะหรือว่ารอรู้ได้แล้วเดี๋ยวปลูกไปเรื่อยแหละนี่อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวถังนี้มันปักมันเป็นปักไอ้นั่นเนี่ยปุ๋ยนี่หว่าทุกคนมันทำเป็น bone meal นะครับเดี๋ยวว่าคนละถังใช่ปะที่ผมครับถึงถังไหนวะมันคือถังของเซิร์ฟนี้หรือเปล่านะน่าใช่นะครับเป็นของตัวเกมนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับผม ไม่รู้เหมือนกันผมได้ไปศึกษาข้อมูลมาเลยนะครับโอเคโอเคนั้นเราทำไปเรื่อยๆกันเนาะจนกว่าเราจะได้ของมานั่นเองครับอาจจะเป็น add-on ของเซิร์ฟนี้ก็ได้
แค่ที่เสร็จเรียบร้อยละ
สวยครับสวยโอเคเราทำนี่ด้วยปลานี่เราบล็อกหญ้าเนี่ยปลูกนี้ไว้ชึบอันหนึ่งโอเคแล้วก็ฝั่งนู้นอันหนึ่งแปลว่าไม่ใช่ปุ๋ยนี้ใช่ไหมทุกคนมันเครื่องหมักปุ๋ยไหนอะทุกคนที่มันทำให้กลายเป็นอะไรนะถ้ากลายเป็นบล็อกดินอะแปลว่าไม่ใช่เครื่องนี้แน่นอนครับทุกคนโอเคผมต้องหาเครื่องอื่นใช่ไหมนะ
โอ้ โหโอ้โหเหยียบแทบ
แล้วปลาจะไปเหยียบไอ้นั่นทำไมน่ะเดี๋ยวเรามีดินยังดินหมดยังดินหมดแล้วปะดินหมดยังนี่เป็นเครื่องหมักปุ๋ยทำให้ได้เป็น bone meal มาเองนะครับในกล่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่มีกล่องหนึ่งเดี๋ยวพี่วางก่อนนะครับอันนี้คือกล่องเหมือนกันผมว่าน่าจะออกเอาเป็นกล่องธรรมดาดีกว่านะครับน่าจะดีกว่าเยอะเลยเตรียมที่สร้างบ้านก่อนแล้วกันนะครับเก็บของก่อนโอเคสร้างบ้านเรามีไม้นะครับผมวางไม้ไว้โอเคแล้วก็ตัดไม้เดี๋ยวเหล็กได้แล้วเหล็กครับมาโอเคเหล็กผมทำเป็นที่ขุดนะครับทำเป็นที่ขุดใหม่เลยนะครับที่ขุดหินนะครับโอเคเรียบร้อยทำที่ขุดเสร็จปุ๊บทำดาบก่อนโอเคผมทำอาวุธให้ตัวเองก่อนแล้วกันนะครับโอเคเรียบร้อย
พี่แซม
ครับผมได้อะไร
นี่ได้ bucket ด้วย
bucket คืออะไรเป็นหนึ่งพี่กำลังไปหาถังน้ำเหรอ
เก็ตถัง ใช่แล้ว
พี่ได้มันแล้วนี่ปลาเนี่ยเอาไว้นะสมมุติถ้าเราอยู่ในน้ำเนี่ยถ้าเราวางเนี่ยเราจะไออากาศหายใจเราจะมีเต็มเลย
อ๋อ
ใช่แล้วเดี๋ยวทานก่อนผมหาทานก่อนทานเรามีอยู่
แต่ก็ข้อเสียจะดูดเราอะ
มันจะดูดเราใช่มันไม่ดูดเราขนาดนั้นหรอกเฮ้ยปลาเดี๋ยวดินมันโอ้โหลามไวมากอ่ะเดี๋ยว
โอ้ไวไวจริง
ใช่ไหมเรื่องเซิร์ฟนี้เขาบอกว่า <laughs> มีคนบอกอยู่นะครับว่ามันจะทำให้เร็วคูณ2ทุกอย่างจะเร็วขึ้นนะครับในการปลูกข้าวนู่นนี่นั่นนะครับต้นไม้ก็โตแล้วปลาเดี๋ยวรอเลยผมทำนี่ก่อนดีกว่าทำปลูกข้าวก่อนทุกคนเพราะว่าผมจะเอาตังค์เนี่ยไปแลกของอะไร NPC นี่นะครับเดี๋ยวไม่ใช่นี้
NPC อยู่โผล่มาต่อหน้าต่อตาน้องเลยอ่ะจริงๆเมื่อกี้
ไหน
มันวาร์ปออกมาเมื่อกี้เลยอ่ะ
อ๋อเหรอปลานี่ไปพี่ครับเกินเอาไปเผื่อน้องใช้เอ้ยเอานี้ไปดีกว่าเอาเป็นหินดีกว่าโอเคเดี๋ยวขอปลูกข้าวตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันนะครับจะได้เอาข้าวปลูกไปแลกเป็นเงินนี่นะครับเป็นนักเก็ตทองเนาะโอเคระวังไปเชิบเชิบ
เนี่ย น้องได้เพชร
จริงเหรอไหน เพชรอะไร diamond เหรอเย้ diamond ครับผมเอาทำอะไรดีอะไปทำดาบทำอาวุธได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมว่าผมขอขยายเกาะแล้วกันนะครับขยายเกาะก่อนเพราะเกาะเราเล็กมากเลยนะครับเรือเราเนี่ยเรือเราเริ่มเล็กนะครับเพราะว่าเราอยู่กัน2คนนะครับทุกคนโอเคทำเรือก่อนไปวางไปผมอยากสร้างบ้านสไตล์แบบบ้านพักจังเลย
แล้ว ได้เหล็ก ได้เหล็ก
สวยงามสวยงามแล้วปลาเอานี่ไปก่อนไหมเอาไปเดี๋ยวปลาวันนี้ปลาจะเป็นฝ่ายที่ต้องตกปลาปลาข้างหลังเอาเบ็ดไปก่อนเอาไปตกปลาก่อนแล้วกันนะครับเพราะเราต้องตกปลานะครับไปถึง
โอ้โห
ได้โค
โอ้โห
ขุดปุ๊บได้โคเอ้ยตกปุ๊บได้โคเลยเหรอนี่มันไอ้นี่ดีมากเลยนะปลาเนี่ยอะไรนะมันเป็นเบ็ดที่ดีมากเลยนะเบ็ดโชคดีนะฮะแต่ปลาตกปลาตกปุ๊บโชคร้ายเลยครับนี่ผมชอบมากเลยนะผมนะสไตล์แบบว่าทำแบบฟาร์มทำตกบ้านทำตกปลาชิวๆผมสร้างบ้านครับผมชอบมากเลยสไตล์แบบลับเนาะปลาถ้าได้กล่องอะไรมาให้พี่ด้วยนะเผื่อมันมีกล่องที่มันสามารถเป็นคล้ายๆ lucky block อ่ะประมาณนั้นใช่แล้วมันจะเป็นกล่องเลยลองดูกล่องที่ไม่ใช่กล่องที่เราเปิดอ่ะมันจะเป็นกล่องนะครับโอเคเรา
หืม อ๋อ น้องได้ถังน้ำ
ถังน้ำไหนถังน้ำธรรมดาปะ
ถังน้ำ
มีไม้หมดยังปลาหมดยังเอ้ยเนี่ย36อันโคตรเยอะเยอะโพดโพดเราครับก่อนเราใหญ่ไหมปลาแพเราเนี่ยใหญ่ๆเลยวะเรือลำใหญ่ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งแบบว่าปลูกการเกษตรนะครับปลูกต้นไม้ทำฟาร์มทำเครื่องนู่นเครื่องนี่นะครับแต่
ในเกาะ
EP เนี่ยผมต้องหาก่อนว่าผมทำยังไงดีให้ได้เครื่องที่มัน craft มาเนาะโอเคเราสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะครับเราปูพื้นไปก่อนแล้วกันสร้างบ้านปลาตก
เฮ้ยพี่แซม
ครับผม
เดี๋ยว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 อันนี้มันใช่กล่องที่พี่อยากได้ปะ
ไหนขอตัวหน่อยพี่บอกแล้วว่ากล่องอะไรคือมันได้กล่องอะไรมาก็เอามาเถอะครับมันกล่องดีๆหมดแล้วนะไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมวางผิดเอาไหมโอ้
เฮ้ย
กล่องอะไรครับเนี่ยคุณดูหน่อยอ๋อนี่ไงเครื่องหมักปุ๋ยที่น้องเขาบอกทำได้แล้วนี่ไงป้าคือเนี่ยที่น้องเขาบอกว่าพี่เขามาสามารถทำนู่นทำนี่ได้ด้วยจริงหรอดูแป๊บหนึ่งนะใช่แล้วครับโอเคปาไปตรงต่อเลยไปดีมากน้องชายดูหน่อยขอเข้าร้านค้าหน่อย
เหมือนน้อง ตกมานานสองนาน
ส่องนานนี่ไงเทรดได้แล้วนี่เครื่องหมักปุ๋ยอันนี้ป่ะทุกคนผมว่ามันคนละเครื่องอันนี้แน่เลยถ้าจะเป็นของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมลองดิเฮ้ยผมตื่นเต้นอ่ะ
ดีนะที่มันเป็นไอเนี่ยเป็นไอที่ตกปลาแบบเร็วๆอ่ะ
ใช่เนี่ยปลาจริงด้วยนี่ไงได้แล้วนี่ไงหมักปุ๋ยเสร็จแล้วก็มันจะนี่เอาข้างในนะมันจะเป็นไอเนี่ยไอสาหร่ายแล้วก็รอ ดินมันแก่ดินมันแก่นะโอเคต้องรอใช่ไหมทุกคนนี่ไงมันเริ่มเป็นดินแล้วทุกคนมันคือที่เครื่องที่ปั๊มดินอันนี้เครื่องอะไรครับผมอันนี้จะเป็นเครื่องทำดินทำหินหรือเปล่าผมเคยเห็นอยู่นะนี่ไงมันได้ดินมาแล้วนี่ไงเครื่องนี้โคตรโกงโอเคครับทุกคนเราได้ที่แลกของมาแล้วนะครับที่สุดเฮ้ยเดี๋ยววางปุ๊บยากขึ้นปั๊บเลยมาเรามาลองแลกของกันจะเป็น bamboo ไอ้ไม้ไผ่
น้องได้อานด้วย
เก็บไว้พี่ปาที่สุดได้ผงได้เพชรมาเต็มเลยใช่ไหมเมื่อกี้เห็นบอก
ใช่แล้วใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
โอเคเทมาผมได้ของครับเนี่ยผมเป็นร้านค้าอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมลองแลกก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไว้ตรงนี้เดี๋ยวนะผมว่าผมย้ายที่ดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเอ้าหาเยอะโอเคอยู่นี่โอเคไว้แถวๆตรงนี้แล้วกันนะครับจะได้ไม่รกเนาะเก็บไว้โอเคนี่เป็นเครื่องอะไรอ่ะทุกคนรู้สึกต้องเอาหินมาใส่ปะดินอ่ะดินที่ไม่ใช้ปะอ่ะลองดินนี่ก่อนดินไม่ค่อยใช้ดินนี้โอเคเฮ้ยอ๋อนี่ไงมันจะกลายเป็นหินด้วยครับทุกคนจริงด้วยนี่เอาดินหนึ่งอันแล้วก็คลิกขวารัวๆปั๊บปั๊บปั๊บนี่มันจะกลายเป็นอ๋อเดี๋ยวเป็นเมล็ด seed เหรอมันสุ่มเหรอครับเนี่ยหรือไงหรือต้องใส่ดินไปต้องดินดินบวกดินมันกลายเป็นบล็อกอะไรเนี่ยเดี๋ยวอ๋อนี่เป็นหินแล้วครับชึบชึบเป็นเม็ดมั่งโอ้มันเป็นเครื่องย่อยของนี่ครับทุกคนเครื่องย่อยดินนะฮะนี่ดินที่ไม่ค่อยได้ใช้นะผมทำนู่นทำนี่ได้เป็นเมล็ดด้วย
มันเรียกว่าเครื่องร่อน
ร่อนเอว
ไม่ใช่มันคนละร่อน
<laughs> ปลาพี่ได้ใบเตยไอเมล็ดเมลอนเมล็ด seed มาด้วยเต็มเลยครับผมเอาไว้ในกล่องแล้วกันนะครับ
โอ้ยดีดีดีเราจะได้มีอาหารอย่างอื่นนอกจากกล้วย
ใช่แล้วเราทำได้ทำ ใช่แล้วต่อไปนี่เครื่องอะไรครับทุกคนอันนี้จะเป็นเครื่องทำโอไอ obsidian หรือเปล่าน่าใช่นะนี่เครื่อง redstone นี่เป็นที่เป็น End portal นี่ไง
นี่นี่นี่น้องลืมบอกไป
Nether Quartz แปลว่าเราต้องทำที่ไป Nether มาเพื่อไปขุดควอตมาแล้วก็ทำ End แปลว่าเกมเนี้ยจบด้วยการที่เราต้องตี Ender Dragon ใช่ไหมทุกคนจริงด้วย
น้องให้ไปแล้วนะ obsidian
โอเคเราทำฟาร์มกงฟาร์มไก่ได้ด้วยนะป่าเอาเมล็ด seed ไปแลกของนู่นนั่นโอเคครับผมนะโอเคร้านนี้ดีมากเลยครับทุกคนถือว่าพี่ปานี่เป็นแรงที่ดีมากเลยแรงผลักดันทำให้บ้านเราเนี่ยมีอะไรดีขึ้นนะทุกคนโอเคไปแต่เราทำบ้านต่อนี่นะครับไปขอทำบ้านทำวางพื้นเสร็จแล้วกันนะครับไป
<chuckles>
let's go โอเคครับผมว่าผมแลกเครื่องนี้ก่อนนะทุกคนเป็นเครื่องทำลาวานะเอาไว้ขุดหินนี่นะครับเดี๋ยวผมแลกไงดีนะอยู่ในหน้านี่ไงเดี๋ยวเหล็กในกล่องครับผมแล้วทำเหล็กเดี๋ยวทำแลกไงอ่ะต้องเอาเครื่องอันนี้ออกเครื่องนี้แล้วก็เป็นหินธรรมดานะผม6อันหินธรรมดา6อันเราต้องหินไปเผาครับผม
แซม น้องได้ obsidian 8กับ mending ด้วย
Mending เหรอ yes เอาไป
ใช่แล้ว
sharp นี่เลยปลา mending อ่ะเอาไป sharp เบ็ดตกปลาอะไรมันจะได้ซ่อมตัวเองนี่ไงที่ผมบอกที่ผมอยากได้นะครับแล้วเราต้องเอานี่นะครับทุกคนเอาไปโอเคเราต้องมีหินธรรมดาด้วยปลามีไอหินธรรมดาป่ะ stone อ่ะหินที่แบบเผาอ่ะ
อ่า
มีป่ะหินธรรมดาขอหน่อยขอหน่อยโอ้พี่ปลานี่เป็นฝ่ายตกปลาที่ดีมากเลยนะสำหรับไอคลิปนี้นะฮะขอขาดรู้สึกขาดอีก2อันมีป่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วพี่จะได้เผาเลยเอาหินธรรมดาไปเผาก่อนเดี๋ยวผมหมดแล้วเหรอหินเนี่ยหมดใช่ไหมทุกคนโอเคมีอยู่นิดนึงผมแล้วก็ผมไปศึกษามานิดนึงนะครับเมื่อกี้คือไอ้เครื่องเนี่ยเดี๋ยวได้เผลอทุบเฉยเลยไปไหนแล้ววะเอ้าอย่าบอกว่ามันโดนไฟเผาไปแล้วไม่นะ ไอเครื่องบ้าไอ
อ้าว
โอ้โหแล้วทุบทีปุ๊บหายไปเลยอ๋อยังอยู่โน้หายไปแล้วโอเคเราค่อย craft ใหม่แล้วกันเนาะโอเคเครื่องนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเครื่องบดนะครับทุกคนเอากงกาวง gravel มันบดได้เลยใช่ปะ ลองก่อนใช่ไหมอ้าวรู้สึกมันจะได้ลงพูดแร่มานะครับจริงด้วยใช่ปะผมดูก่อน ใช่ไหม ใช่จริงด้วยปลามันจะได้วงลบพวกแร่มาครับผมนี่ เป็นเครื่องบดครับผมใช่ไหมผมลองดูก่อนใช่ด้วยเมื่อกี้ได้ lapis มาด้วยครับ เอาทำต้นชั้นได้เลยนะ เฮ้ยได้ lapis มาทำต้นชั้นได้เลยโคตรดีฮะโอเค
มีเพชรอยู่อีก4 เม็ด
โอเคดีมากเอาเพชรไปทำนี่ไงเราขาดอะไรตอนนี้เราขาด หนังวัวปะ
ซิเดียน
หนังวัว obsidian เรามีแล้วก็มีนิดนึงใช่ไหมที่ปาบอกมี8นะตอนนี้ เราทำต้นชั้นได้นะครับเนี่ยเรามี sugar cane นะครับ sugar cane เดี๋ยว sugar cane มีปะไม่มีเนี่ยรู้สึกเราขาดหนังสือนะครับโอเคตกไปเรื่อยๆอาจจะได้หนังสือก็ได้ปะคิดอะไรมากนะครับโอเคเฮ้ยเดี๋ยวได้อ๋อโอเคได้ golden nut ผมลืมบอกนะตอนแรกผมตกปลาไปผมได้นี่ด้วยทุกคน เป็นทองเศษทองเราทำเศษทองครับผมเอาไปค้าเป็นอันนี้ golden nugget แล้วเราเข้าไปแลกของกับ NPC ใต้ไอ้ด้านล่างแล้วกันนะไปสร้างบ้านต่อผมปาอย่าลืมตัดไม้ให้ด้วยนะตัดไม้ให้ด้วยเพราะพี่ต้องใช้ไม้เยอะๆมากเลยนะครับเราเอานี่ไปครับเป็นไม้ธรรมดาก็วางแพก่อนแล้วกันนะครับเผื่อคลิปนี้ต้องอย่างน้อยต้องสร้างบ้านธรรมดาให้เสร็จนะครับผมนะโอเควางไปชึบชึบชึบโอเคครับทุกคนครับผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับที่สร้างบ้านเองนะครับมาเรามาสร้างบ้านดีกว่านะครับคือบ้านของเราเนี่ยผมทำเป็น2อย่างนะครับทุกคน2ชั้นนะครับ2ชั้นกำลังดีเลยมาทำชั้นแรกก่อนนะครับโอเควางตรงนี้ก่อนโอเคผมได้ทำการออกแบบไว้แล้วนิดนึง1 2 3 4ในการออกแบบของผมเนี่ยมันทำให้เราใช้ไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกคนนะ1 2 3 4 5มันก็6ประมาณนี้เท่าไหมโอเคเท่ากันอยู่โอเคแล้วเราก็วางนี้ผม1 2 3ประมาณนี้แล้วก็วางนี่โอ้โหอย่างกับคลิปสอนสร้างบ้านครับทุกคนมันคือคลิปตอนนี้เป็นสร้างบ้านนะครับทุกคนอยู่ช่วงสร้างบ้านแล้วคือภารกิจวันนี้เราทำ
โอ้ยได้ name tag
สวยครับสวย name tag เดี๋ยวเอาไปทำอะไรตั้งชื่อเหรอ
<laughs> พี่แซม
ใช่ไหมเอ๊ะไม่ทำแกะสายรุ้งเหมือนในไหมครับนั่นได้ป่าวได้นะน่าจะได้ก็ได้
ได้เหรอ
ไม่รู้อะทำแกะสายรุ้ง
ยาก
1 2 3 4นะครับโอเคก็ขอคลิปนี้ทุกคนครับอยากให้ทำ EP 3 ต่ออย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ผมขอสัก 3,000 ไลค์แล้วกันผมนะแค่ 3,000 ไลค์เองนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปใช่ไหมครับพี่ปาซัง
ใช่แล้ว
โอเคมีไม้อยู่ไม้เหลืออยู่ไม้เหลืออยู่มาขอตัดไม้ด้วยแล้วกันนะครับให้ไม้มันโตเยอะเลยตอนนี้อยากได้ไม้มากสร้างบ้านนะตอนนี้ตอนแรกว่าไม้ไม่จำเป็นนะตอนนี้ผมว่าจำเป็นละตอนนี้ผมว่าแพผมเนี่ยเรือผมไม่น่าพอนะผมอาจจะสร้างเพิ่มนะครับหมายถึงสร้างบ้านเพิ่มนะเพราะว่าเราทำแค่2ชั้นนะตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นข้างบนแล้วก็โอเคประมาณนั้นนะชั้นแรกอาจจะเป็นไอ้ที่นอนนะผมชั้น2ก็จะเป็นแบบห้องเขาเรียกไงนะจะเป็นที่ชมวิวว่าไปนี่นะครับขอแค่3,000ไลค์ก็พอนะผมนะ3,000ไลค์แค่กดไลค์ด้วยกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ EP หน้าอยากทำอะไรต่ออย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ EP หน้าผมว่าจะไปสำรวจใต้น้ำไม่ก็ไป Nether นะครับมี2อย่างเนาะโอเคตามนั้นอาจจะไป Nether ไป Nether ผมว่าผมอยากทำเครื่องนี้มากเลยทุกคนเครื่องไอ้เนี่ยอะไรนะอยากทำไอ้เนี่ยอย่าไป Ender อ่ะเดี๋ยวเราจะจบแล้วเหรอคลิปนี้ยังเดี๋ยวไปใต้น้ำจะไป
ใจเย็
บุก guardian ก็ได้
น
EP หน้านะมันจะไปบุก guardian นะครับเดี๋ยว เรามี obsidian แล้วเราทำต้นชั้นได้เลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมทำอะไรต่ออ๋อใช่รอต้นไม้โตนะครับเรามีนี่เรามี bone meal นี่โอเคไปปลูกต้นไม้ก่อน
ไม่ใช่หินนะ
ต้นไม้เหรออ๋อหินโอเคเดี๋ยวเราต้องเอา
หิน
bone meal เนี่ยมีกระดูกบ้างรู้สึกในตัวมีกระดูกเดี๋ยวหากระดูกก่อนต้นไม้จงโตจงโตเถอะน้องพี่นี้ bone meal หมดแล้ว โอเคผมว่าสร้างบ้านเสร็จก็อาจจะตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับแบบว่าไปถึงเจอกันใหม่ part หน้านี้นะครับอย่างน้อยเราต้องสร้างสักบ้านก่อนทุกคนอย่างน้อยต้องมีบ้านก่อนนะครับโอเคเราสั่งน้อยอย่างน้อยเราต้องทำบ้านนี้เสร็จก่อนนะครับสัก2ชั้นน่าจะเสร็จนะครับโอเคโอ้ไม้เราไม่พอทุกคนโอเคนะแต่ผมว่าผมน่าจะตัดคลิปไปทีตอนที่ต้นไม้เยอะแล้วกันนะครับต้องใช้เวลาสักเกือบหลายชั่วโมงอยู่นะไม่ถึงชั่วโมงหรอกเพราะว่าต้นไม้มันโตไวนะโอเคผมขอฟาร์มต้นไม้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคพี่ปาตกปลาเรื่อยๆนะ
รอรอรอ
สักครึ่งชั่วโมง
ไม่เกิน10 นาทีหรอก
โอเคนะผมปลูกต้นไม้ไปเยอะเลยนะครับโอเคปลูกไว้ปลูกรัวๆเลยครับโอเคปลูกไว้นะครับโอเคนั้นเดี๋ยวมาเจออีกทีตอนต้นไม้โตแล้วกันโอเคครับทุกคนครับมาเสร็จแล้วครับผมหมายถึงว่าฟาร์มต้นไม้เนี่ยได้2กอกับ26อันถือว่าได้อยู่นะทุกคนนี่ครับฟาร์มจนเช้าเลยครับทุกคนต้นไม้ก็ยังโตเรื่อยๆนะบอกแล้วมันโตไวนะทุกคนผ่านแค่คืนเดียวเองโคตรไวเลยครับโอเคมาเรามาทำนี่ต่อ banana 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 เอาไป craft ของเลยครับผม banana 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 เราสร้างบ้านด้วย banana ป่าต้นไม้เราเนี่ยบ้านเรากลายเป็นเกาะเขียวไปแล้วอะเดี๋ยวเราต้องมาเผากระจกที่หลังนะทุกคนเอาไปไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเผากระจกเนาะเดี๋ยวลองเอ้ยเดี๋ยวอยากรู้ว่าทรายไปย่อยมันจะได้อะไรอะลองดูสักนิดนึงอะเอาทรายย่อยได้ปะเอ้ยทรายได้ด้วยได้อะไรครับทุกคนเฮ้ยได้ stone มาเฮ้ยเคได้ดีอยู่เนี่ย เฮ้ยได้น้ำตาลด้วยโอเคครับได้อะไรอีกได้อะไรอีกได้อะไรก็ได้ผมทุกคนมันได้ของที่มันเป็นค่อนข้างแบบทรงโอเคได้อยู่ครับผมนี่เป็นอะไรอะ glowstone เหรอเนี่ยโอ้โหได้ glowstone ด้วยบล็อกทรายนี่สึกย่อยแล้วมันจะได้เป็นไอ้นี่ทุกคนเป็นอะไรที่มันเป็นแบบค่อนข้างแบบคล้ายๆ gunpowder ทุกคนมันออกสามเหลี่ยมอะทุกคนลูกกลมเนี่ยโอเคทรายได้ของดีอยู่นะอีกนะครับเราเอา glowstone ไปทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะทุกคนเช่นทำอะไรนะทำเป็น glowstone ก็ไปทำเป็นไฟเนาะไฟสวยได้นั่นเองนะครับโอเคเราทำนี่ก่อนทำบันไดไปขึ้นชั้น 2
สามารถทำแบบพวก auto ก็ได้มั้ง
ได้เยอะเลยนะครับทำ redstone ได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าดีมากๆต่อไปเราทำทางขึ้นนะครับทุกคนตรงนี้แล้วกันทางขึ้นฟับฟับตรงนี้เลยเชิบเดี๋ยวนะมันบังหน้าบ้านไปนะผมว่านะเชิบเชิบโอเคได้อยู่นะครับโอเคโอ้โหสร้างบ้านยังยากเลยครับหมดชีวิตรอดนะโอเคมาแต่เราก็จะมีความพยายามในการสร้างนี่นะครับโอเคประมาณนี้ไหมประมาณนี้น่าจะโออยู่นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวขึ้นอีกสักนิดแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้มันพอดีกับบ้านนะครับทุกคนพอดียังครับโอเคเท่ากันแล้วต่อไปเราก็ต้องเป็นวางตรงนี้ปิดไปโอ้โหบ้านเราเนี่ยโคตรสวยลุงลังแน่นอนครับทุกคนไม่ต้องห่วงสวยแบบลุงสวยยังไงวะป่าสวยแบบลุงลัง
ลุงลังก็แบบลกๆ
ใช่แล้วลกลวกโอเคไปครับหมดเลยครับผม6กึ่งกองฮะเอ้ยเราครับเยอะไปไหมเยอะไปนะเนี่ยไม่เป็นไรครับผมรู้เท่าไม่ถึงการนะไม่ผิดนะฮะ
โอ้ยว่ายกับปลาโลมาด้วย
ฮะมีปลาโลมาด้วยเหรอเนี่ย
ดูดูดู
อ๋อใช่ใช่ใช่
เฮ้ยปลาโลมาเล่นด้วยเอามาเล่นด้วยกันเถอะ
<laughs> เอ้ยปลาโลมาเขาตามปลาไปนี่หว่านะครับ
ใช่ใช่มาเล่นด้วยไงเล่นด้วย
ทุกคนผมเลี้ยงปลาโลมาได้ไหมปลามันเลี้ยงปลาโลมาได้ปะ
เล่นได้หาเลี้ยงเหรอไม่ได้
ใช่ไม่ได้หรอเราเลี้ยงกับปลาโลมาไม่ได้ให้อะไรกินไหมนะล่อ
แต่แค่มาเล่นแบบมาเล่นแถวเนี้ยได้
อ๋อมันเล่นกับเราได้ใช่ปะมันอาจจะรักปลาก็ได้นะรักปลารักน้ำรักซากุระ
มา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 ปลาโลมา
ปลาเขาติดปลาโลมาไปแล้วทุกคนปลาโลมาปลาโลมาเคยฟังเปล่า
เฮ้ยดูเล่นด้วยอ่ะ
<laughs> คนบ้าอะไรติดคนบ้าอะไรติดปลาโลมาวะเนี่ยนะฮะ
มา
มามามาปาโรมาชึบชึบชึบโอเคเรียบร้อยครับผมทุกคนโอเค
อยากเล่น
อย่าเล่นกันน้องอย่าเล่นกันน้อง
อุ้ยดูดิน้องบินวนน้องไม่ใช่น้องว่ายวน
น้องว่ายวนโอเคผมว่าบ้านเราน่าจะโอเคแล้วนะทุกคนนะหมายถึงว่าเราสร้างชั้น2กันโอเคนั่นผมขอตัดคลิปไว้นี้ก็สำหรับคลิปนี้ผมถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับก็ถ้ามีคำพูดคำผิดพลาดประการใดหรือพูดเร็วเกินไปก็ขออภัยนะเพราะว่าตอนนี้มันดึกๆแล้วนะทำให้ มึนๆนิดนึงนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนอย่าให้ทำ EP 3 ต่ออย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 3,000 ไลค์ที่ผมบอกมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบายครับผมวู้ฮู้บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแน่นอนครับผมหลังคลิปเดี๋ยวเราจะฟาร์มกันต่อนะผมนะจนกว่าจะได้ของดีนี่นะครับไป let's go หมายถึงว่าเจอใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผมวู้ฮู้ มีคนเล่นกับปลาโลมา